เราอยู่ในยุคที่เราแข่งขันกันในเรื่องของการตลาดค่อนข้างสูงเลย หลาย ๆ แบรนด์ก็มาถล่มกันด้วยกลยุทธ์ทางการตลาด หากดูแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซ้ำกันละ และอะไรคือความแตกต่างถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่การสร้างแบรนด์ สวัสดีครับ ผมป๊อปปรีดี นุกุลสมปรารถนา ผู้อำนวยการหลักสูตร Mini MBA Branding and Communication Management เรื่องของ Branding เป็นเรื่องที่จะต้องมีความหมายมาตั้งแต่การตั้งเป้าหมายของแบรนด์เลย นะครับ Purpose Vision Mission Core Values Personality Promise อะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยหล่อหลอมออกมา แล้วก็ออกมาเป็นตัว guideline ทั้งหมดของธุรกิจของแบรนด์ทั้งหมด มันจะเกิดภาพจำที่ไม่ใช่จำแค่เพียงโลโก้ มันจำไปถึงเป้าหมายการทำธุรกิจคุณ ลักษณะของธุรกิจคุณ บุคลิกของธุรกิจคุณ การพูดคุยกับ sales team หรือการพูดคุยกับคนในองค์กรทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นในแนวทางของการสร้าง branding ทั้งหมด จะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันหมดยุคของการที่เราเนี่ยมีสินค้าบริการหรือแบรนด์ของเราเนี่ยดีแล้วบอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องสื่อสารก็ได้แล้วมันจะ success ซึ่งมันไม่จริงนะครับ ในปัจจุบันมันเกิดแบรนด์ขึ้นมากมายในตลาดนะครับ แล้วก็เราอยู่ในโลกของดิจิทัล รวมถึงโซเชียลมีเดียด้วย ดังนั้นเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมันสื่อสารกันด้วยความรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เมื่อคุณมีอะไรดีๆ คุณก็ควรจะเอามาสื่อสารนะครับ หากคุณไม่สื่อสารแล้วคู่แข่งสื่อสารออกไปเนี่ย มันจะทำให้คุณตามหลังคู่แข่ง แล้วก็บางทีก็สู้กับคู่แข่งไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องมองก่อนว่าเราอยู่ในยุคที่เราแข่งขันกันในเรื่องของการตลาดค่อนข้างสูงเลย หลาย ๆ แบรนด์ก็มาถล่มกันด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดใช่ไหมครับ Creativity ในการคิดและสร้างสรรค์แคมเปญการตลาดหรือการสร้างสรรค์แบรนด์หรือการโฆษณา ผ่านการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย หากดูแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซ้ำกันละ และอะไรคือความแตกต่างถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่การสร้างแบรนด์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้างแบรนด์และสื่อสารแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับ เพราะหากคุณมีโอกาสได้สร้างแบรนด์ที่เกิดความแตกต่างแล้วก็สื่อสารแบรนด์ออกไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะครับ และการตลาดตั้งแต่ยุค 4.0 มาจนถึง 5.0 เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการสร้างแบรนด์ที่มีเป้าหมาย มีคุณค่า รวมไปถึงส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าได้อย่างไรด้วยเช่นเดียวกัน หลักสูตรนี้นะครับจะทำให้คุณสามารถสร้างแบรนด์ได้อย่างยั่งยืนและมีกลยุทธ์ นอกจากนั้นนะครับยังทำให้คุณสามารถสื่อสารได้โดนใจทั้งภายในและภายนอกองค์กร คุณสามารถที่จะออกแบบอัตลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างโดดเด่นไม่เหมือนใคร คุณสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับแบรนด์รวมถึงลูกค้าได้ ด้วยการนำเอา Data และเทคโนโลยีมาใช้ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะเล่าเรื่องของแบรนด์ได้อย่างตราตรึงใจ ผ่านการทำคอนเทนต์ หลักสูตรนี้นะครับจะมีทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็ case study นะครับ โดยที่เวิร์กช็อปเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้ออกแบบ brand book ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่ง brand book เนี่ยจะเอาไปใช้ในส่วนของการทำแบรนด์ใหม่ก็ได้ หรือจะเอาไปปรับใช้ในกระบวนการสร้างหรือพัฒนาแบรนด์ของคุณที่มีอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน เลยอยากจะให้คนมาเรียนรู้ว่าเอ้ยมันคืออะไร นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้แล้วในแกนหลักของความเป็น branding หรือการสร้างแบรนด์จริงๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเอาไปปรับใช้กับธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแบรนด์ก็เหมือนคนเราถูกไหมครับ เราอยากจะคุยกับใครเรารู้สึกดีกับใครเราก็อยากคุยกับคนนั้นแหละนะครับมันก็คือตัวตนของเราทั้งหมดทั้งหมดก็คือแบรนด์ ครับ